พอดีผมได้ไปอ่านเจอนิตยสาร Request ในพันทิปนะครับ ซึ่งเป็นนิตยสารในอดีตนะครับผม อยู่ในช่วงปี 2013 ซึ่งในบทความเนี่ยก็พูดถึงปรากฏการณ์ของณเดชน์ ญาญ่าด้วยนะครับ ซึ่งบทความต่อไปนี้พูดถึงโดยคุณสุปินดา ฟาวเวอร์ บรรณาธิการเลยนะครับผม ยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาพูดถึงณเดชน์ ญาญ่ากันอย่างไง มาฟังกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตอ่านจากบทความเลยนะครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณ NY Family นะครับ ที่ได้นำมาสแกนโพสต์ลงพันทิปนะครับผม นี่คือสิ่งที่คนยุคนั้นพูดถึงณเดชน์ ญาญ่านะครับผม มา ปรากฏการณ์ณเดชน์ ญาญ่า ถ้าถามถึงกระแสวงการบันเทิงว่าอะไรฮิต อะไรอินเทรนด์ตอบยาก เพราะมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่จะบอกว่าใครจะมาใครจะไปในวงการบันเทิงนี้ ดาราบางคนพยายามมีกระแส เพื่อที่ได้เป็นข่าวออกสื่อเยอะๆ โดยไม่สนใจว่ากระแสที่เกิดขึ้นจะเป็นข่าวดีหรือข่าวแย่ บางคนก็ตกเป็นทาสยาเสพติด ชีวิตพัง ยากที่จะหาทางกลับมารุ่งโรจน์ได้เหมือนเดิม แต่ก็มีดาราแสดงหลายคนที่ยังคงทำตัวดี ทำตัวเป็นที่นับถือน่าศรัทธา ไม่มีวันเสื่อมคลาย ณ เวลานี้ต้องยกให้กับความฮอตของคู่ขวัญแห่งปีณเดชน์ ญาญ่า ที่แฟนคลับเทใจให้เต็มร้อยกับการวางตัวและอยู่เป็นในวงการบันเทิงนี้ สังเกตได้ค่ะว่าเวลาเจอ คนทั้งคู่ เราจะเห็นแต่รอยยิ้มและความจริงใจ ไม่ถือเนื้อถือตัวและแฟนๆสามารถเข้าถึงตัวได้สัมผัสความรักความอบอุ่นจากณเดชน์ ญาญ่า ปรากฏการณ์ณเดชน์ ญาญ่ายังคงมีมนต์ขลังเสมอ เพราะขยับตัวก็เป็นข่าว และส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดีๆซะด้วย โดยเฉพาะญาญ่า ถึงกับมีนักแสดงชายหลายคนแอบปลื้มแอบชอบอยู่หลายคนเลยทีเดียว ณเดชน์ ญาญ่ากลายเป็นคู่ขวัญผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการณเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะมีคู่ขวัญที่ทุกคนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นถึงเพียงนี้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเหตุผลแรกทั้งคู่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะ และเหตุผลที่ 2 การแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติตลอดจนวินัย ในเรื่องของการแสดงไม่มีข่าวเสียหาย การันตี confirm ค่ะว่าทั้งณเดชน์ ญาญ่ายังคงเป็นคู่ขวัญที่อมตะนิรันดร์กาลไปอีกนานแสนนาน ก็ นี่เป็นสิ่งที่พูดถึงในปี 2013 เลยนะครับผม และไม่น่าเชื่อว่าปีนี้ในปี 2000 อะไรนะ 2024 ก็ยังคบกันและจะแต่งงานกันในปีหน้านะครับผม ก็เรียกว่าเป็นคู่ขวัญที่แทบจะไม่มีข่าวเสียหายออกมาเลยในเวลา 10 กว่าปีมานี้นะครับผม ก็ทั้งคู่ก็เรียกว่าแบบเป็นปรากฏการณ์จริงๆเนาะตั้งแต่ในปี 2013 แล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผม ก็ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับณเดชน์ ญาญ่าไว้มากมายเลยนะครับผม ก็ฝากสนับสนุนณเดชน์ ญาญ่ากันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ